สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจอุปกรณ์กระบอกไล่นกไล่สัตว์ลั่นทุ่งครับแล้วก็ TikTok อุปกรณ์กระบอกไล่นกลั่นทุ่ง YouTube Sayan Channel ครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ตะนะครับซึ่ง อยู่ตำบลเดียวกับผมตำบลหนองมะมงอำเภอหนองมะมงจังหวัดชัยนาทนะครับก็เป็นบ้านเกิดผมแล้วก็ที่ทำงานผมก็อยู่ที่นี่นะครับหลังเลิกงานแล้วนะครับวันนี้ก็ เอาลั่นทุ่งมาฝากพี่ตะนะครับเพราะว่าพี่ตะสนใจที่จะเอามาใช้ทดแทนประทัดลูกบอลระเบิดปิงปองมันปลอดภัยเสียงดังนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับวันนี้พี่ตะเลือก กระบอกสีส้มนะครับเพราะมันสว่างนะครับ เอฟ ซี ที่ได้รับลั่นทุ่งนะครับผมส่งไปจะเห็นบริเวณหัวจุดนะครับก่อนใช้งานนะครับเอา โฟมกันกระแทกออกก่อนนะครับลักษณะนี้นะครับ ผมใส่กันกระแทกไปนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น หัวจุดนะครับกดนะครับหลายคนใช้งานผิดไปบิดไม่ใช่นะครับบิดมันจะหักต้องกดอย่างนี้ครับ กดอย่างนี้นะครับ ก่อนใช้งานสังเกตดูสายไฟต้องตั้งตรงนะครับลักษณะนี้นะครับ ผมจะสาธิตให้พี่ตะดูนะครับ ปลอดภัยนะครับ เสียงดังด้วยนะครับถูกกฎหมายนะครับไม่ใช่สิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับ แต่ควรใช้ในชุมชนเอ่อไม่ใช่ในชุมชนหมู่บ้านนะครับควรใช้ในสถานที่ห่างไกลชุมชนหมู่บ้าน นะครับไม่ใช่สิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับ ถ้าใช้ในชุมชนหมู่บ้านจะผิดพรบสาธารณสุขเรื่องเหตุรำคาญนะครับฉีดพ่นสัก ผมทดลองสี่ครั้งนะครับ เช็คปั๊มก่อนสเปรย์ที่ใช้แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้เองนะครับ
ผมทำตามเลยไหมหรือยัง
เดี๋ยวลองก่อนก็ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ
อ่า
จากนั้นนะครับ เขย่าลักษณะนี้นะครับเนี่ยออกแรงเขย่าลักษณะนี้เห็นนกพิราบไหมครับเริ่มมาแล้ว พี่ตะใส่แอลกอฮอล์เลย เดี๋ยวสองทีไล่มัน นะครับเนี่ยเขย่าลักษณะนี้หัวจุดอยู่ด้านบนปากกระบอกอยู่ด้านล่าง เอาพี่ตะเอากี่ที
สามสี่อ่าสี่ที
อ่ะสี่ทีนะครับอ่ะลองลอง เน้นย้ำนะครับ บ้านหลังนี้ห่างจาก ตัวชุมชนเป็นบ้านที่อยู่ในบริเวณนาตัวเองนะครับ ปัญหาที่เจอคือนกพิราบนะครับมันมันพักอาศัยอยู่ จากนั้นนะครับผมจะหันไปกระบอกไปตรงบริเวณหลังคานะครับ เดี๋ยวพี่ตะยิงส่งนะครับ นะครับลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับนกไปแล้วพี่ตะ เนี่ยครับ เสียงดัง
แน่นอนของเขาแน่นอน
นะครับเดี๋ยวส่งไปสิอีกสักคนละทีพี่ตะ
ได้ได้
<laughs> นะครับเอา เอาห้าเลยผมเอาห้าเลยนู่นไปนู่นแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้มันรบกวนชาวบ้านเหลือเกิน
ปัญหาระดับชาตินกพิราบเนี่ยครับ
เออจริงๆเราไปไปไปยิงไว้ที่โบสถ์ก็ดีเหมือนกันนะโอ้โหไม่ไหว
เนี่ยครับ
หนึ่งสอง
บินไปแล้วนะครับบินตัวนี้บินไปแล้วเดี๋ยวไล่มันต้องพยายามไล่นะครับแล้วก็
สาม สี่ ห้า อืมจะพยายามไล่อย่างว่านะ
พี่ตาเสร็จหรือยัง
เดี๋ยวแป๊บ
มือใหม่มือใหม่นะครับ อ่านะครับ ใช้ได้นานนะครับ เนี่ยครับเขย่าลักษณะนี้นะครับ แล้วก็หันปลายกระบอกที่เราจะไล่นกครับ เป็นไงบ้างครับเสียง
ดังครับ โอ้เยี่ยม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 
ดังกว่าลูกบอลไหมพี่ตะ
ดังดังกว่าแล้วมัน
ดังกว่า
มันปลอดภัยด้วย อย่างนี้มันปลอดภัยมันปลอดภัย
อ่าปลอดภัยแล้วมันสามารถที่จะใช้ตอนที่เราหว่านข้าวได้ด้วย
อ่า
เก็บรักษาดีๆเนี่ยนะครับ
อ่า
ตอนนี้
อ่า
เอฟ ซี ที่ใช้ทางบ้านตอนนี้หนึ่งปีกว่าแล้วกระบอกยังไม่เป็นอะไรเลย
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นหัวจุด
อืม อืม
หัวจุดมีปัญหานะครับ เรามีอะไหล่ให้นะครับ แต่ทุกท่านที่ได้ไปก็จะได้สองหัวจุดอยู่แล้ว
อืม
ผมมีอะไหล่
อืม
ให้ไปสองหัวนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณพี่ตะด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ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 ของเขาดีจริงๆครับ
ขอบคุณเอฟซี ทุกท่านครับ